ไปตำบลที่2ตำบลสาหร่าย คนแรก193ธีรพัฒน์จับ195คอย
คนแรกแข้งหมา เราไม่ได้แข้งคน ดำ
ดำ195ณัฐพลจับ197คอย
ดำ
ดำ197พงษ์วิษณุจับ204คอย
ดำ
ดำ204สุภกรจับ208คอย
ดำ
ดำ208วิชาจับ212คอย
กองเชียร์เริ่มแตกแยกแล้วทั้งแดงทั้งดำ ดำ
ดำ212สถิตปิตุสวิทย์จับ214คอย
กองเชียร์ผิดหวังอีกแล้ว ดำ
ดำ214อภิชิตจับ364คอย
อยากทำ ดำ
ดำ364กิติพงษ์จับ362คอย
แขวนหลวงพ่อเลย หลวงพ่อไหม ไม่ใช่ใช่ไหม แดงทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดที่2คนสุดท้ายของตำบลสาหร่าย362นาติชาติจับ
กลับไปเรียกพบเพื่อนแล้วเพื่อนแช่งเรา กองเชียร์ผิดหวังอีกแล้ว ดำ
ดำ